ปาล์มสามปาล์มกิโลนะคะ
นี่นะครับ โอ้ได้แล้วฝรั่งกิมจู
วันนี้เรามาที่อำเภอคำม่วงนะคะ บ้านใหม่ชัยมงคล เราจะไปสวนฝรั่งกิมจูของพี่มานิด เป็นพี่ที่รู้จักกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าสวนพี่เขาจะอยู่ตรงไหน
นะครับมาสวนฝรั่งกิมจูนะครับ อยู่คำม่วงบ้านใหม่ชัยมงคลนะครับนี่สวนครับบรรยากาศ ก็ติดถนนนะครับ ถนนทางเข้าไม่ใช่
พี่มานิดบอกเราว่า
ใหญ่นะครับ
ติดถนนเราก็นึกว่าถนนใหญ่
อันนั้นอันนั้น
ถนนใหญ่เข้าโน้น
ในเฮ็ดแนวใดครับนั่น อันนั้นคือคือใส่ได้บ่นั่นอันนั้น
ได้ครับได้
โซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์
บอก
โซลาร์เซลล์ได้
อืม
ทำเอง
เบิ่งจ้าบรรยากาศ
เฮ็ดเองนะซื้ออุปกรณ์มาเฮ็ดเอง
แม่น
บรรยากาศดีค่ะจ้า
อุปกรณ์ทำเอง
โอ้แถวนี้เขาเจ้าเฮ็ดสวนหลาย
นั่น
อันนี้น่าจะเป็นสวนปาล์มบ่คะนี่เขาตัดออกไปแล้วตรงข้าม
ผมถือช่วยให้
อืมอันนี้คือเตรียมการนะคะ เตรียมการเตรียมอุปกรณ์ไปเก็บผลของฝรั่งมักซีดาบ้านเฮานี่แหละค่ะ เอิ้นว่ามักซีดาบ้านเฮานี่ล่ะ พันธุ์นี้จะเป็นพันธุ์ที่
ยางมาที่จังบกหก
มีความหวานนะคะ
อันนี้ อันนี้กำลังปลูกใหม่เนี่ยสับปะรด
หวานเพิ่นมีฮอดเสาวรสพร้อมเพิ่นน่ะโอ้โอ้น้ำจ้าน้ำอู้ CAPTAINISAAN มาเป็นอ่าอ่าอิหยังเกาะหึเกษตรกร
เกษตรกรนะ
<laughs> สิเปลี่ยนอาชีพมาอยู่นำพี่มานิดแล้ว
โซลาร์เซลล์โซลาร์
อืมนี่ก็มีแผงโซลาร์เซลล์เบิ่งแหน่เพิ่น
ที่ออกบอกให้ไปมูนออก
เฮ็ดเองเด้อจ้านี่
ใช่ครับ
ทีมูนให้ทีซื้อ
ที่ที่ไอ้นู่น
อืมนี่จ้ะกับเวลาตอนนี้กับประมาณ
ตั้งแต่พ่อกับแม่ถ้าไม่มีพ่อก็ไม่ได้
ห้าโมงกว่าๆแล้ว อืม
ครับผมไปว่ากันไป
นี่ โซลาร์เซลล์นี่
โอ้ยเพิ่นเอาน้ำ
แดดบ่จ้า ถ้าแดดจ้าจะแรงกว่านี้
อืม
อ๋อใส่ใส่พลังงานแสงอาทิตย์ในการ
พลังงานแสงอาทิตย์
ดูดน้ำบ่คะ
ดูดน้ำให้
อ๋อนี่เด้อจ้าเพิ่นเฮ็ด
ต้น ฝรั่ง โดยไม่เสียตังค์เสียครั้งเดียวเรียบร้อืย
อ ม
ก็ตามแสงแดด
แม่นแสงแดดนั่นทำงาน
แสงบ่มีกับบ่มีน้ำ
แดดแห้งกับแห้ง
แต่มันก็มัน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 มีแบตเก็บอยู่เนาะเก็บพลังงานอยู่เห็นไหมครับ
ตัวนี้ไ่ได้ใส่แบต
อ๋อปล่อยเลย
ไว้ใส่
โดยสายตรงเลย
สายตรงเลยครับ
อ๋อ
ใส่แบตมันก็สิ้นเปลืองไปอีก
นี่ครับ แสงแดดมีประโยชน์นะครับ แสงแดดโซลาร์เซลล์
อืมซอยให้เพิ่นประหยัดได้อีกนะคะนี่
ประหยัดค่าใช้จ่ายเนาะ
ครับ
ใช้จ่ายหลาย
ค่าใช้จ่ายที่ต้องเสีย
จ้ะนี่อืมมื้อนี้เป็นโอกาสดีได้มาชมสวนฝรั่ง
มาให้ย่านแต่แนวเดียวย่านแต่ย่ามฝนตกฟ้าฟ้าผ่า
<laughs>
ตอนนั้นผมย่ามไอ้ฝนตกว่าไปใส่ไป
คือสวนนี่บ่ค่อยเป็นตาย้านคือสวน
นี่ครับ
สวนคุณยังต้นไม้
ร้อนพุ่นที่ต้นไม้ยังหลาย
ต้นไม้ยังไร
ต้นต้นไม้ล่ะ
แม่ดอกเขาจะยินข่าวอ่ะว่าพาคนตายดูนะมันฝ่ายเขียว
ที่ให้มองดู
พาพาพากลางต้นไม้พาน้ำ
หมดได้ยังหันหันมีหมด
ครับ
ขยับมาสุดเลยตอนนี้ห้องข้างๆก็ได้ได้นั่งนั่ง
บ่บ่นี่สาดปูแหมสิไปห้องจังใด
ที่ โอ้
มันเลื่อนเนี่ยแดดมันสิวนวน
บ่เฮ็ดเขาเลยลงหมักสีดาเลย แต่ก็ปลูกเขาบ่คะตรงนี้
ตรงนี้
ปลูกบ่หรือมันเป็นเนิน
มี
ก็เคยเคยเห็ดหน้าอยู่
เจ้าของ มีเจ้าของฝรั่งตัวจริงมาเอาดูบ่ล่ะ
นะ
มีเจ้าของฝรั่งตัวจริงมาเอาดูบ่
ก็มีนิดๆหน่อยๆแต่บ่ค่อยเท่าไหร่ดอก
เก่งใจอยู่เนาะ
เขาบ่แม่นบ่ค่อยเท่าไหร่ดอก
เจ้าของของตัวจริง
ของตัวจริง ของตัวตัวจริงแล้วของตัวจริง
มาลอย
ๆ อีกเด้
ลองตัวจริงนะ
ผมว่าค่อย
เดี๋ยวมันมันสิมีซุ้มซุ้มข้างบน
แสดงว่าพี่นิดมาเรื่อยอยู่เขาก็เลยเก่งใจรุ่นบ่มาโดนๆนี่เอาละ
ตัวจริง
ลองเก็บบ่
อีกาตัวเจ้าของสวน
เอาบ่ครับ เดี๋ยว
อืม
เอาตรงไหนดีเราจอย
นี่แล้วนี่ เอาเป็นตอนข้างหลังที่มันเป็นต้นไม้น่ะ
เอาเอาตรงที่มันแก่ๆนี่ มีตรงแก่ๆนี่
อืม
เนี่ย
ลูกลูกลูกใดที่มันแก่มันจะ มันจะเป็นเดี๋ยว
เอาสัมภาษณ์พี่มินิก่อน
เป็นขาวๆนะครับ
นี่เด้นี่เด้เออ
เอาตรงนี้ก็ได้
ถามเออ นี่ละนี่ละเออเออ
พี่มินิครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
พี่มินิจังบอกผมก็ได้
นี่มันจะเป็นลูกขาวๆเสีย
ผมบ่ว่าเป็น ครับ
ตัวนี้แก่แล้วนะมันก็ได้โอเคเลยเนี่ยื
อ ม
อืม
นี่
ให้มันออกขาวๆจังหน่อย
แม่นขาวขาว
จะ
อืม
ดู
พอดีกินซ้ำนี่
อืม
แม่น
อืม เอา
ครับก็สัมภาษณ์ไปเลยก็ไม่ต้องยืนก็ได้เนาะ
เออถามเราไปนะอืม
ทั้งเบิร์ดมีจากไรครับพี่วนิชครับ
ทั้งหมดก็มีอยู่เจ็ดไร่หกไร่กว่าเจ็ดไร่อะ
อ๋อ ไม่ถึงเฉพาะตรงนี้เนาะ
เฉพาะตรงนี้ประมาณสามไร่กว่า
ไม่ถึงรวมรวมผลน้ำ อืมแล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งอยู่ฝั่งพุ่น
ตรงโน้นก็สามไร่สามไร่กว่า
อ่าก็ประมาณหกเจ็ดไร่
หกไร่เจ็ดไร่
อืมครับ
ตัวนู้นไอตัวนู้นสวนแรก
ครับ
สวนนั้นปลูกก่อน
อืม ปลูกปลูกจักปีแล้วครับ
อืม
ปลูกปลูกปลูกมันสามปีสี่ปีสามปีกว่าครับ
พี่มนิด สามปีสี่ปีแล้วเนาะ
สามปีกว่าสาม
จักปีเก็บได้ ได้เก็บมาจาก
ปีกว่าๆก็เก็บได้แล้ว
ปีกว่าเก็บได้เนาะ
ปี กว่าเก็บได้แล้ว
วิธีบำรุงของเขาเฮ็ดจังไดวิธีบำรุงมีเทคนิคแบบใดนะ
บำรุง ก็ใส่ปุ๋ยคอก
อืม
ปุ๋ยคอก
ครับ
แล้วก็ปุ๋ยเคมีก็ใส่เหมือนกัน
อืม อืม
ก็ฉีดฮอร์โมนให้
ครับ
ฮอร์โมนไข่ฮอร์โมน
อืม
น้ำหมัก
อ่า
อืมเฮ็ดเองบ่คะ
เฮ็ดเอง
อืม
เบิ่งคนเดียว
ก็คนเดียว
ก็ก็มีผู้ซอย
ก็ก็ก็เวลาฮอก็จ้างเด็กน้อย
โอ
อืม
นัก้เรียนหารายได้พิเศษให้
อืม
อืม
ขายจังไดนี่ เวลาขายเขาขายโลจากบาท
ตลาดพี่มีสักมีสักแหล่งพี่ไปขายหม้องใดแน่
ขาย อ๋อ มีร้อยเอ็ดอ่าร้อยเอ็ด
อืม ครับ
คือคือคือร้อยเอ็ดอะประจำอยู่แล้ว
อ่า ประจำคือร้อยเอ็ด
แม่นครับ
อ่า
เออ
แถวกาฬสินธุ์เขาเด้มีหม่องใดนะ
พาลวี
ฮะ
ก็ตลาดพาลวีร้อยเอ็ด
อ่าพลพลวีร้อยเอ็ด
พันพันพันลวี
กาฬสินธุ์เขามีบ่
กาฬสินธุ์ก็มีมีอยู่แต่ว่ากะกะกะบ่บ่
อืมแต่จะไปอยู่ร้อยเอ็ดเป็นหลัก
จับร้อยเอ็ด
อ
มากกว่าเพราะว่า
เป็นหลักแม่น
ืม
เพราะว่า
กับสะสาคามสาคามก็มีพ่อค้า
อืม ครับ
ประจำ
ที่มารับของเฮา
แม่นที่
ที่รับของเฮาประจำ
ที่รับของเฮาประจำ
อืม จะเป็นสารคามกับร้อยเอ็ด
สาร สารคามร้อยเอ็ด
ครับ
แล้วก็ อุดรก็มีทาบทามเขามา
อืม
แต่ว่าตอนนี้ยัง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 บ่ทันได้ไปอุดร
อืม เอาตัวนี้ซะก่อน
เอาตัวนี้ซะก่อน
เอาร้อยเอ็ดกับกับสารคามให้มันเป็นหลักก่อน
สารคามก่อน แม่น
เดี๋ยวถาเบิ้ง
ตลาดถ้าถ้าว่าถือว่า
ผลผลิตก่อน
ถ้าของเฮาหลายพอ
ครับ ก็จังจะขยายได้
แม่นถ้าได้มือละสองตัน
อืม
อืม
ก็คือ
อืม
อุดรได้
ครับ อืม
อุดรเขาขอมือละสองตัน
อุดรมือละสองตัน
มือละสองตัน
แล้วเขาไปส่งได้บ่
ว่าเขาสิมีรถมารับโซมารับเลยครับ
อืมอ๋อ มารับไหมเที่ยวละสองตัน
เที่ยวละสองตันถ้าไม่ถึงสองตันเขาก็ไม่อยากจะมาเพราะว่า
อืม เพราะว่ามันค่ารถค่าอย่างเขาเนาะ
แม่นถ้าถ้าเขาไปส่งก็ได้คือกันบ่ถึงสองตันเขาก็เอาไปส่งได้
ค่าพนักงาน อืมอืม อืม
แต่ว่าถ้าเขามาเขาต้องเอาสองตัน
ครับ เอาสิ <coughs> ให้พี่มนิดฝากเบอร์โทรไว้แน่จักหน่อย เบอร์โทร เบอร์โทรเท่าใดเบอร์โทร
โอ้เบอร์โทรบอกครับศูนย์แปดหกครับ
อ่าศูนย์แปดหก
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
ห้าหกหกแปด
ห้าหกหกแปดเนาะ อยู่บ้านใหม่ชัยมงคลนะครับบ้าน
ครับ บ้านใหม่ชัยมงคล
คำม่วงนะครับอำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
อำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์
หันผู้ใดจะมาหรือว่าสนใจฝรั่งกิมจูนะครับก็ให้ติดต่อนะครับ พี่มานิดเพิ่นตามเบอร์โทรนี่นะครับแล้วก็สถานที่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาเบิงสวนนะครับสวน
วิธีเก็บเนาะ
สวนวิธีเก็บนะครับ วิธีการเก็บแล้วก็ ชมสวนของเพิ่นจังน้อยครับไปพี่นินเฮาเลยเดี๋ยวพนักงานเขาจะถ่ายรูป
ครับ สีเกตก็ดีเบิ้งหากเดที่มัน เนี่ย ตัวนี้มันก็ได้ได้แล้วครับ
ครับ อ่า
สีผิวได้
มีผิวได้
ครับ ที่เขาใส่กระดาษห่อ
ครับ อ่า
อืม
สีผิวมันจะได้
จะห่อห่อพลาสติกเนาะแล้วก็
อืม
ห่อพลาสติกก็มีกระดาษแต่ว่าซุมนี้มันมันเป็นถุงถุงขุ่นห่อได้เลยบ่ต้องใส่กระดาษก็ได้
จะมีกระดาษนำ คุม อ๋ออันนี้คือลดแสงบ่
ตัวนี้กันแสง
วิธี กันแสง แต่ตัวนี้กันความชื้นบ่
แม่นครับ อ่าก็ตัวนี้กับกันแสงตัวนี้ก็กันแมลง
อ๋อแมลง
อื ม
คือบ่ให้แมลง
แต่หันแต่หันเป็นถุงที่มันเป็นแบบนี้คือจบเลย
อ๋อ คือมันได้แล้วอืม
คือจบเลยครับบ่ได้ห่อหลายรอบ
อืม
ตัวนี้ใส่ใส่
มันต่างกันบ่ต้นทุนต้นทุน
ต้นทุนตัวนี้จะสูงกว่าเพราะว่ามันซื้อกระดาษ แล้วก็ซื้อแรงงานสองรอบ
อืม แสดงว่าตัวนี้ต้นทุนน้อยกว่า
แรงงานรอบเดียวครับ ต้นทุนหน่อยกว่า
อืมอ๋อ แล้วก็มาเธอเดียว
ตัวนี้มันต้องสองรอบเป็นสองเท่านะครับห่อกระดาษมันจะสาย
จบ อืม อ๋อส่วน อ๋อส่วนมากก็จะเป็นสีเนาะของเหลียวเบิ้งนี่เป็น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 ถุงพลาสติกไอ้คุณ
แม่นครับแม่น เพราะว่า เพราะว่ามันหลายแล้วเขาก็ต้องห่อแบบนี้
อืม เพราะว่ามันจะได้เร็วขึ้น
เออ
แม่นช่วงแรกมันมันบ่ทันได้ออกหลายเขาก็ห่อกระดาษไป
รสชาติต่างกันบ่รสชาติระหว่าง
ก็
ระหว่างห่อแบบนี้กับนี่
ก็บ่ต่างกันครับ
อืม
ก็มันขึ้นอยู่กับการดูแลให้รสชาติดี
อืม
ให้สมบูรณ์น้ำเพียงพอสมบูรณ์เพียงพอ
ครับ อ่า น้ำตรงนี้นะน้ำน้ำต้องต้องต้องได้ได้ตลอดแมันบ่
ครับน้ำต้องได้ตลอด
น้ำยาขาด
ครับ
อืม
เวลาจะเก็บต้องต้อง ต้องหยุดให้น้ำสองมือถึงสามมือสามมือ
อ๋อต้องหยุดให้น้ำก็จะเก็บได้
แม่นมันจะอร่อย
อืม
มันจะแซ่บ
เทคนิคเทคนิคเนาะ
พี่พี่วันนี้ปกติให้น้ำทุกวันป่ะคะให้น้ำทุกมือป่ะ
แม่น ให้ให้ทุกมื้อถ้าถ้าถ้าฝนบ่ตกครับ
อ๋อ
ระบบระบบน้ำหยศเท่านี้เนาะ
แม่นครับ
ถ้าเราจะเก็บเราถึงหยุดให้น้ำก่อนอืม
หยุด หยุดให้น้ำก่อน ประมาณสองสามวัน
อันนี้คือหยุดแล้วมั้นี่มาเอานี่หยุดเรียบร้อย
อืม
ตัวนี้ก็คือหยุดหยุดก็คือน้ำฝนคือเอาล่ะครับ
อืมมันก็จะมีน้ำฝน
แต่เราก็ต้องเก็บเพราะว่ามันสุกแล้วอืม
แม่นแต่ว่า แม่นมันก็ต้องเก็บคือ
อืม
สมพ่อยายว่ามันมันอยากอันนี้สักหน่อยเนาะเออมันถึกน้ำ
เอาแต่ แต่ว่ารสชาติก็โอเคคือเก่าครับผม
แต่ได้อยู่
ท่าแข้งเลย
อืม
ท่าแข้ง
อืม
ถ้าเล่นบ่
ท่าเลยครับ
ให้มาชิมอยู่สวนเลยผู้ใดผู้ใดอยากรู้
มาชิมอยู่สวนเลยครับ
เออ
แม่นครับ
มันผู้ใหญ่บ่เชื่อเนาะ
ครับท่าแข้งเลยคือคือถ้าบ่แซ่บ
ครับ
เออ
ก็คือแซ่บกว่ากว่าทุกสวนล่ะ
เออเออเออ
อืมอืมอืม
มาปิดเอายังได้หมักใดเนาะ
แม่นอะไรบ้างได้ว่า
อืม
มา
ครับ
ผมเยี่ยมที่สวนเลย
เยี่ยมที่สวนเลยครับ กินฟรีเลยครับ
ลองมึง
มาที่สวนเนี่ย
รับประกัน
ลองเบิ่งกับตันหาหมากปิดเจ้า
ถ้าถ้ามาที่สวนเนี่ยกินฟรีเลยจนอิ่มเลยครับ
ได้มากได้อีกได้อีกนี่ได้เลยป่ะครับ
นี่นะครับ
นี่
ได้ครับ
อ่าจอย
หมากง่ายครับหมากง่าย
นี่นะครับนี่ ตัดตรงนี้เลยป่ะครับ
แม่นตัดสวนเลยนี่
ตัดออกเลยเนาะเอาเบิร์ดเลย
เบิงเบิงกับตันสิตัดหมากสีดา
นี่นะครับหมักธิดา
เอิดหมากไงแท้
เอาเวเวลาเอาไปเขาก็เอาเอาทั้งเป็นห่อเลยป่ะครับไป
แม่นครับเป็นห่อเลยครับ
ที่เฮาจะไปอันนี้อืม
เอาจะมาแกะออก
อืม
โอเค
เวลาเฮาเฮาเฮาไปส่งเขาเจ้า
ครับ
เฮากะตัวนี้ขึ้นมาสิครับ
อืมเอาทรงทรงทรงทั้งยวงมาเล่นบ่
แม่นครับคือตรงสีเลยครับ
อ
อืมเอาไปเบิร์ดเลย
ื ม
นี่ครับ มันจะบ่เหี่ยวมันก็จะ
มันจะเก็บ
มันเก็บไว้สอง
เราก็จะเลี่ยง
เก็บรสชาติ
มือสามมือก็ยัง
เก็บความชื้น
อ๋อ
แม่นสองมือสามมือก็ยัง
เราก็จะเรียงไว้อย่าง
สดๆอยู่ครับ
อืมมันจะจะ
อืม
ครับ
มันจะจะแสบคืออยู่สวน
อืม อืม
แม่นครับ
อ๋อโอเคโอเคครับ
นี่มันดกคักงาจนจะหักแล้วเนี่ย
อืม
ดกคัก
ลูกพักก็เป็นปัญหา
แม่นครับ ต้องใช้ไม้ค้ำนี่นี่นี่ผมค้ำไม้
อืมอืม
ป้าดมันดู
มันมันมันค้ำไม้ไว้นี่ก็ยังบ่ทันได้นั่นอยู่
สวนนี่มีจากต้นพี่มานิด
มัด
<coughs> ประมาณได้บ่
สวนนี่ประมาณ
ปลูกไว้จากต้น
หกร้อยกว่าครับ
หกร้อยกว่า
หกร้อยกว่าต้น
อันนี้คือสามไร่กว่า
ครับ
อืมหกร้อย
หกร้อยกว่าต้น
ประมาณนี้เนาะความห่างกับเบิ้งตามภาพ
แม่นครับ
ความห่างเท่าใดนี่
ยาวลงไปถึง
สองเมตรบ่เมตรครึ่งสองเมตร
อืมสองไอประมาณสองเมตรกว่าครับ
สองเมตรนิดๆเนาะ
แม่นสองเมตรแปดสิบสองเมตร
ครับ ความห่างห่างเบิร์นบนรอบๆคือสองเมตรเบิร์นเลย
ระหว่างกับสามเมตร
อืมเพราะต้องมึงนี่สองเมตรตอนนี้สามเมตร
ครับแม่น
สองเมตรกว่ากับสามเมตร
อื้อหือมันจะอ่อนเด้แนวมักค่ะมักธิดาแนวมักได้มาเห็นสวนที่เพิ่นปลูกโอ้ยสะออนหลาย
ต้องรออีกประมาณอาทิตย์หนึ่งมันจะพร้อมกันหลาย
อืม
ตัวนี้ยังบ่ทันได้เต็มที่เท่าไหร่
ครับผม
เพราะว่าเก็บไปแล้วเด้ชุดชุดหนึ่งสองสาม
อ๋อ ที่ว่าเก็บเมื่อใดก็ที่จะเอาว่า
เก็บวันศุกร์เสาร์
ทุกเสาร์
สอง
เมื่อกี้นี่
แม่น
อืมก็เลยมาเก็บเพิ่มเติมที่เหลือ
ก่อนหน้านั้น เก็บแม่นครับ
ครับเอาเลยพี่พี่นี่ก็เก็บแล้วก็ทำงานไปน้ำเลยก็จังบอกไปน้ำ
มาที่ไง แม่นครับ ยังบ่ได้เสียเวลา นี่ก็กำลังกำลังออกดอกออกหมากลายหมากน้อยก็ลายนี่กำลัง
ดี อืมอืม
โอ้มันออกหมากใหม่พอมึงเนี่ยนะ
แม่นครับ จะได้ห่อห่อ
เออ
ปี
พี่พี่แม่นิดเริ่มฮอแต่สักหน่วยเท่าไหร่
ห่อกับประมาณหน่วยเท่านี้แหละครับ
อ๋อก็ฮอเลย
ห่อเลยบ่ซ้ำนี่
แม่นครับ
อ๋อ
อืม
ห่อเพราะว่า
นี่
ป้องกันแมลง
อืม
อืม
ป้องกันบ่ให้แมลงมาไตมาตอม
เอาตั้งแต่หน่อยเลยเนาะ
อื
ผิวมันจะสวย
ม อืมอืม
ถ้าแมลงมาตอม ผิวมันจะบ่สวย
อืม
อืม
ผิวมันจะเสีย
ลูกเท่าลูกมังนาวนี่เนาะฮอได้แล้ว
อ๋อ
แม่นครับ
เนาะนี่เนาะ
คือบ่แม่นว่าให้แมลงจะเจาะอย่างเดียวมันต้องบ่ให้มันมาตอมนำ
แม่น แม่นหันมันมาตอมเนี่ยมันจะเป็นลายครับเนี่ยผิวบ่สวย
มันจะไปกิน มาเป็นลายไว้ผิวมันจะบ่งามมันก็บ่น่า
อืม
ผิวบ่งาม
ทานเนาะบ่น่ากิน
มันเริ่มผิวไม่ดี
แม่นครับ
เราต้องห่อแล้ว
มันก็มีผลเนาะ ส่วนภายนอกภายใน
เฮาฮอเนี่ยก็คือ ป้องกันแมลง
อืมอืมอืม
อืม
แล้วก็ทุกอย่างปลอดสารพิษทุกอย่างแหละ
ครับผม
เป็นเกษตรอินทรีย์
เศษอินทรีย์
อืมเกษตรอินทรีย์โดยแท้เลยจ้ะ
ครับมดก็มีธรรมดา
ครับ
เพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่ยา
อืม
ยาฆ่าหญ้าก็บ่ได้ใส่ยาฆ่าหญ้า
ครับ
หญ้าก็คือมีแต่ตัดอย่างเดียว
ปี ปีนึงเนี่ย มันจะเป็น มันก็อ้อมมันออกเรื่อยๆเนาะ
ออกเรื่อยๆครับถ้ามีน้ำยิ่งเยอะออกตลอด แต่ว่าก็ช่วงนี้แหละช่วงช่วงนามันได้หลาย
ช่วงหน้า
ช่วงฝนมันซอย
ฝนเน้นว่ามันจะได้หลาย
ธรรมชาติมันเสียซอย
อืม จะได้เก็บผลผลิตดูกว่าหมู่
แม่นถ้าหน่วยมันบ่งามมันสิก็เด็ดทิ้งนะ
อืม เอาทิมได้บ่ทั้งสี่
เอาทิมเลยครับ เด็ดทิมเลย
ใส่
อันนี้บ่คือบ่งาม
ใส่พวกหมากบ่งาม
บ่งามเด็ดทิม
นี่บ่
อืม
แม่นเด็ดทิมมันจะไปแย่งอาหารซุ่ม
อืมหมากบ่งาม นี่นี่
มันเสียมันจะได้บ่เปลืองอาหารเด้
อ๋อนี่ไงเป็นแมงเป็นเมือง
แม่นครับ
ให้มันไปเอาไปอาหารมวยที่มันงามๆเอา
อ๋อ
แม่นครับ
อืมเดี๋ยวเขาบ่รู้ได้เฮา
เขาได้กะ
มัน จะได้เสียดายทีละ
เฮาบ่รู้นี่
พอแต่น้อย
มันต้องอ๋อมันต้องเก็บทิ้ง
ถ้าถ้าเขาเสียดาย
มันบ่เป็นราคาบ่
มันจะหน่วยบ่ใหญ่ครับ
มันหยาดอาหารหมูซื่อเนาะโอ้ใช่
มันจะแย่งอาหาร
มันจะเป็นแว่งๆไปเด้
แม่นครับ มันจะบ่สวยงาม
คือเด็ดหลายเท่าละบัดนี้
เด็ดทิมโอ้ผมเด็ดทิมหลายแต่ที่ให้ว่ามันมัน
บ่ ถ้าขนาดเด็ดทิมเลยติยังเหลือหลายป่านนี้
เด็ดทิมก็ยังเหลือหลาย มันหลายอีหลี
อืม
อืมนี่ก็ได้
เหลือแต่หมองพักหมองเช่ายังวะในเถียงหน้าเถียงเข้าไปยังน้อยนี่แจ่มเลย
เออแม่นอยู่ ครับ
ว่าบรรยากาศดีดี
ผมกำลังจะเฮ็ดอยู่
พอดีมามี แดดบ่แดดบ่เปรี้ยงมาเลยครับ พอดีโฮมๆได้การ
เนี่ยมาทางนี้มาทางนี้เป็นมีต้นไม้ไงน้ำ
บรรยากาศดีขนาด
มาทางนี้ ตัวนี้ ตัวนี้จะ
สุกแล้วบ่นี่
ใส่ใส่ถุงใส่ถุงใส่ถุงห่อมันจะเป็นอย่างนี้
อ่ะ
ก็ผิวก็คือกันล่ะ
ครับ
ใกล้กัน
ถุงห่อ
แมน
อ๋อไม่ถึงถุง
อันถุงห่ออย่างเดียวตัวนี้กระดาษห่อ
อืม
เอาตัวนี้กระดาษห่อ
แมนกระดาษห่อนำตัวนี้ถุงห่ออย่างเดียวถุงขุ่น
อืม ครับ กับบริต่างกันเนาะ
อื
ก็บ่ต่างกัน
ม อ๋อ เพราะว่าถ้ามันกันทั้งแสงด้วยมันจะเป็นผิวใสๆกว่าอยู่จักหน่อย
แม่นสุ
อืม
อืม
จักหน่อยเพราะว่า
เพราะว่าไอ้ไอ้ตุกคุณมันจะได้รับแสงหลายกว่าได้รับแสงหลายกว่า
เออ
มันก็เลยมี ผิวที่ต่างกันจักหน่อย
ครับไงจะได้การด้วยขึ้นเลย
เจ้าผมพอดีอันนี้นะผม
อืม ไอพี่แม่นิดอันพี่ขายได้ปีแรกพี่ได้ทึ่นขึ้นเหรอไป
ก็เพราะว่าลงทุนไปเรื่อยๆนะครับ ยังบ่ทันได้
อ๋อเสริมมันไปเรื่อยๆมันก็จะเป็นระยะยาวเนาะ
แม่นเสริมไปเรื่อยๆ แม่นเฮาเฮาได้ซ้ำนี้เฮาก็ต้อง
เราปลูกเราปลูกครั้งหนึ่งนี่เราเก็บไปได้นานเท่าไหร่คะอายุ อันนี้มันนี่
ก็ได้ประมาณ
อายุไขมันไหม
เจ็ด เจ็ดแปดปีถ้าเฮาบำรุงดี
อ๋อ
หมายถึงต้นหนึ่ง
แม่นเฮาบำรุบำแม่นบำรุงรู้จักพักต้นมัน
เจ็ดแปดปี ครับ
บำรุงมัน
อืม
อืม
ถ้าให้น้ำมัน ถ้าเฮาแบบ
นี่ซื้อสวนบ่นี่ ซื้อสวนเฮาบ่มี
ซื้อสวนบ่ครับ
ยังบ่ได้คิดตั้ง
อัน ตั้งแล้วครับ ซื้อผมเหรอครับ
แต่บ่บ่ได้ใส่ป้ายเป็นหยังชัดเจนเนาะฮะ
ลุงนิด มันเป็นเพจของลุงนิดนะครับ
ลุงนิดบ่เฮ็ดเพจนั่นบ่นี่
ลุงนิด แม่นครับ
ไม่บ่ได้
โอ้จะแช่ไห่ตัวเดี๋ยวนี้อืม
เพจหยังเกาะลุงนิดบ่ครับ
เพจ สวนฝรั่งกิมจูลุงนิด
สวนฝรั่งกิมจูลุงนิด
อืม
อ่ะเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้เบิ้งนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้เบิ้งในใต้ใต้คลิปนี้แหละ
เพื่อผู้ใดอยากติดต่อซื้อไปขายโดยตรงเนาะ
นะครับ
ครับ
อ่า
กับอืม
ได้ได้อันพ่อค้าอันไล่ย่อยกับมาเอาเรื่อยๆครับ
เออพวกรายย่อยที่เขาเข็นรถเข็นน่ะ
แม่นครับ เขาจะเอาไปขายน้ำคลองถมย่ำยังสิ
เออ
เขาเจ้าก็มาเอาน้ำ
โอ้ย
สั่งโต๊ะสั่ง
กัปตันกัปตันเอาไปขายหนารถตัดเป็นอย่างผลไม้นะ
นี่
ฝรั่งสดๆจากไร่อันลุงนิดไหม
มีเวลาจะเอาไปขายอีดีเลยนี่
เนาะ
ขายดีเหรอครับ
ครับ
เสาร์อาทิตย์
ขายหลังเลิกเรียน
ยกใส่หลังกระบะ
ค่ะ
ขายเลยแล้ว
แม่
ถ้าสั่งขายซื้อเนาะ
โอ้ย ผมก็ใส่ท้ายเด้
อืม
อืม สดๆจาก
เมื่อนั้น
ใส่หลังกระบะแล้วก็ไปเอาโต๊ะไปตั้งอีกหน่อย
สวนเนาะ
เป็นตาสั่ง
แป๊บเดียวแหละจังสิ
ไปซักคันผมชั่วโมงเดียวผมในเงินพันแปด
อืม
อืมแป๊บ
เมื่อนั้น
อืม
เดียว
อันที่เขาจะเอาซ่อมเลย
ครับติดป้ายขึ้นอีกหน่อยสดจากสวนลุง
อืม ลุงนิด
เอียงก็ฝรั่งกิมจู
ลุงนิด
เออฝรั่งกิมจูลุงนิด
ลุงนิด นะครับอันผู้ใดสนใจมาได้นะครับเฮ้ยผมเฮ็ดก่อนเนี่ยนี่ผู้ใดว่ามามาซะ
ผม ผมสิเฮ็ดสวนหมากฝรั่งได้วันนี้
บ่ได้ บ่ได้ขายได้พวกเจ้าผมเฮ็ดก่อนผมมารับก่อน
อืม เอาใบไปน้ำพร้อม รับประกันเลยว่าสดจากสวน
อืม
เออเด็ดสดจากสวนเลย
สดจากสวน
ใบน้ำใบฝรั่งบ่แม่นฝรั่งอันใส่แผลเด้
สดจากสวนนี่ยางลงมาตั้งสิ
ครับ
ไกลลุ่มไหนมันตายก็เอามาเคียบมาปลูก
อืม
เคียบมาปลูกทดแทนได้
มาเอามาแทนมันติ
นะ
ยังบ่เสียม เป็น slope ลงดีเนาะงามดีบ่มีแรงน้ำบ่ครับอยู่แถวนี้
นี่แค่บาดาลแล้วแต่ว่าข้างหน้าข้างล่างหุ่นน้ำ
แต่บัด อืม
แต่ว่าตัวนี้ผมกำลังจะขุดสระ
ครับ
รองรับ
ยาวฮอดไสดูนี่ ของพี่มณิษ
ของผม
ไกลบ่
ลงไปพุ่นเลยครับ
โอ้ถ้าเหลือแต่จะเฮ็ดเอียงเท่านั้นติ
ที่เฮ็ดเข่าอะครับ
ครับ
พูนไปสุดต้นไม้ใกล้ๆพุ่น
อืมยาวอยู่ตัวนี้ ที่กว้างยาวดีอยู่
สวนสองเลยสวนสองอยู่พุ่น
ครับ อืมอืมอืม
ในน้ำที่ออกหู้ที่เจาะหู้ไว้สิ
แม่นพอหอแล้วเนี่ย
อืมนี่ อันนี้ครับนี่
ครับ
พอดีห่อ
พอดีฮอ
ที่ทีบ้านยองนี่มาตื่นเหรอ
อู้งา มันหนักหลายงาจนหักเบิดล่ะ
ครับ อืม มันถือน้ำฝนมันอุ้มน้ำนะมันก็ให้หนักขึ้น
แม่น
สวนทุเรียนน่ะอยู่ทางไหนคะสวนทุเรียน
ทุเรียน
คำม่วงมีบ่
อันอยู่สามชัย
อ๋อ
อืม
สามชัย
หลายอันอยู่
อันนี้เพี้ยกินแล้วเพราะว่าสองอาทิตย์นี่จะเป็นที่เลยอีกอาทิตย์หนึงอะเมื่อวานเนี่ยใส่ปุ๋ยนะ
นี่ก็ไม่มีก็ไม่ถึง
นี่ครับจาก
นี่
เดี๋ยวหน่อย
ทำงานที่โรงพยาบาลนะครับ
ไม่ถึง
ลาออกมาทำสวนบักซิดานะครับ
มาที่ไหน
ฝรั่งจิมจู กิมจูเนี่ยเนาะ
กิมจู
นี่นี่ตึงวะนี่มันบ่ตึงปานใด
จู นะครับ
เพราะว่าท่านแก่ครับ
เอาเอาเอาไว้เอาไว้
ไงอยู่แต่ว่าท่านแก่
เอาไว้
เขามาเอาสองตันนี่แสดงว่าฮอดสองตันเรื่อยยันบ่ครับนี่ยามเก็บ
ถ้าถ้ามันหมดชุสวนทั้งสองสวนก็ฮอดอยู่แหละครับ
อืม
ถ้ามันแก่พร้อมกันได้เนี่ย
อืม มันจึงจะได้ฮอดสองตัน
แม่นครับ
แต่ส่วนมากจะไปทางร้อยเอ็ดมากกว่าเนาะ
ไปร้อยเอ็ดพลวี ตลาดพลวี
ตลาดใหญ่ป่ะคะพี่บานิ
ตลาดผลไม้โดยตรงเลย
คือไปฮอดนี่มีคนรับแน่นอน ชัวร์
แม่นครับ
เฮาบ่ต้องคิดยากเลย
ว่าต้องอันนั้น
จะขายปลีกเอาเยาะแยะเลย
ตาตา ตาของอุดรเขามีจำกัดว่าต้องสองตันเนาะมันก็เลยยังบ่ฮอดกัน
อุดรเนี่ยถ้า ถ้าสมมติว่าเขาไป
ส่งเองก็ได้
ไปส่งเขาเองก็ได้
อืมหันฮอด
เท่าใดก็ได้
อ๋อเท่าใดก็ได้หันแต่หมายถึงเขามานี่ต้องสองตัน
แม่นต้องมีลูกสวน แต่มันมันบ่มีมีมีทรงทรงเขาเจ้าคือกันตอนนี้ตอนทรงเขาเจ้า
อืม ครับ
โอ้ยถ้าหนูขายปลีกหนูก็จะมาซื้อน้ำพีแล้ว
ตอนตอนไปส่งเขาเจ้าอยู่
ต่อไปอันออกไลฟ์สวนกว้างกว่านี้ให้สิได้ใส่ระบบลอกด้วยนี่ แบบว่าตัดตัดแล้วก็ลอกมาใส่กันเลย
ธรรมดาก็เก็บกองไว้กองไว้กองไว้เป็นแถวเป็นแถว
A few minutes later.
นี่นะครับ โอ้ ได้แล้วฝรั่งกิมจู ประมาณจากโลครับพี่มานิดนี่ประมาณ
นี่วะ
ครับ
ประมาณ
ได้
ยี่สิบห้าโล
ยี่ห้าโลเนาะนะครับ
ยี่สิบห้าสามสิบโลนี่แหละ ประมาณยี่สิบกว่าโล
ครับเดี๋ยวเตรียมไปจำหน่ายแจกจ่ายแฟนคลับที่สั่งออเดอร์มานะครับ สดๆจากไร่นะครับ
ปาล์มสามปาล์มกิโลนะคะ
นะครับกำลังช่าง
มันแก่อยู่
ออกจำหน่ายนะครับ
ว่ามีอะไรของมันไม่ได้ของ
พอ ทีมงานรู้ว่ามาสวนฝรั่งกิมจูอยากได้ว่าท่านนะครับแชทมาแห่งได้บอกรู้ว่าสวนสดสดจากไร่ว่าท่านแห่งคักครับอย่าไปลองกินเบิ้งนะครับ
จากไร่ใหม่จากสวน
ไปบ่ทันรอบนี้ก็รอบหน้าจังว่ากันไหม
มาอีกมา
เสียใจน้ำอยู่ <laughs> ครับกำลังชั่งกิโลนะครับ บ่มีหมกเป็ดนะครับ มีแต่จะแถมให้พ่อข่าว่า
แถมใบแถมใบให้
อืม แถมใบให้หาไปเบิ้ง
บ่งบอกว่าสดๆจากสวน
ใบกระแซบปลากระแซบ
ใบก็เป็นยาเด้อผู้ใดแห้งก็เอาไป
ครับ อืม
ยำเคี่ยว
สีข้าว
ใบก็เป็นยาวท่านฝากถึงทีมงานซอยสามเอาไปกินเด้อผู้ใดกินเราดูดูๆฮะ
ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย
อืม ซอยสาม
บ่มี ปลอดสารพิษเด้อนี่
มิดแถบเพีย
ทีมงานซอยสามกิน
สามสี่
น้ำลำไยดูเอาไปแก้แห้งเลยใบ ผู้ใดคิดฮอดก็หรือว่าผู้ใดต้องสนใจนะครับก็ตามเบอร์โทรที่ผมลงไว้นะครับ แล้วก็เพจ
เลยที่ฮอตพี่มานิดก็มาเยี่ยมได้
เพจ
มาเยี่ยมสวนได้เลย
พี่มานิดเพิ่นนะครับ เดี๋ยวผมลงข้อมูลไว้ในเพจในคลิปนะครับ
เนี่ยสิเปิดเบิ่งเปิดบ่เป็น
ครับ อืม
ใส่
ในดอกมีทีมงานบริหารจัดการอยู่แผนกปลูกกับปลูกแผนแผนกขายในออนไลน์ก็ว่ากันไปครับ
เอาไปลงขายงานตักบาตรจังซั่น
แป๊บเดียวอะจิคะ
แป๊บเดียว
หวานมากเลยสิแม่หวาน
เมื่อนั้นเขาจะเอาไปซ่อมค่าเดียว
ไปซ้อมฟ้อน
ครับ
ชั่วโมงเดียว
อืม
ซื่อๆวันจันทร์นี้คงจะหยุด
อืม
ห้าลังหกลังแม่ละมือหนึ่งค่าเดียว
อืมไปทำงานคนหลายๆเนาะปึ๊บปั๊บแป๊บเดียวเขาหอบเอาคนละโลสองโลสามโลกันแป๊บเดียวแล้วครับ
เขาสั่งไว้เลยคนละร้อยคนละร้อย
แมนใส่ถุงใส่ถุงไว้
ลงในเพจนะครับคลิป
ฮะ
ลงในเพจนะคลิปเพจ
พี่พี่ลงพี่ลงในยูทูบเด้
อืม
ไปจัดอีสาน
ติดตามเพจเลยเน็ต
ไปที่หมอง
สร้างอยู่ครับอยู่นี่
เออเฮ็ดเนี่ย
เห็นเลย
เฮ็ดจะหน่อยสิอะ
ตัวนั้นอันเก่าเฮ็ดคนเบิ่งอยู่ห้าพัน
พี่ฮะเฮ้ย
เก่าเฮ็ด
คนเบิ่งหาพัน
มันเข้าคนต้องเบิ่งจังหา
มันลงคลิปบ่ได้ครับ
อ๋อเพจ
มันติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า
เราก็จะเอาไปแชร์
ยากอยู่ครับ
เดี๋ยวเราไปลงในเพจของเรา
แสดงว่าติดลิขสิทธิ์น้องไปลงคลิปต่อไม่ได้
ครับ
คนติดตามน้องห้าพัน
ชื่อชื่อยังก่อน
CAPTAINISAAN นะครับเดี๋ยวเดี๋ยว
กับทางอีสาน
บอกผ่านพี่มานี่มาหรอก
อืมเฮ็ดไหม
หาคนตัดต่ออยู่
ลิง
ผู้คนบริเล่น
บอกครับ
เน็ตอยู่กับพี่
ตัดต่ออยู่
อืมบอก
พี่บ่เปิดเน็ตเพิ่นก็บ่เล่น
อ่าน เฮ็ดโป๊กเฮ็ดหยังเฮ็ดใจเศร้าเป็นหยังอะ.
ผมก็ย่ำนี่